ค่ะตอนนี้ก็เป็น final project ของทะเลนะคะก็คือหนุ่มสุดหล่อคุณโลกราฟของ
เอ้ยเป็นไรอย่าง
DC Diva Solution นะคะ ก็มาให้ทุกคนดูว่าเป็นหนึ่งสองสาม
คือผมชอบพี่ครับ
แต่พี่ไม่ได้ชอบเราครับขอโทษด้วยนะครับ
พี่ครับเดี๋ยวทำไม
Alien baby, we did that again.
ได้ยินเธอน่ารักทำไงได้ใจฉันดันรักไม่ได้หมายหากว่าเธออยากแค่เจอฟ้ารู้มันว่าเธอ bad เข้ามาทำให้รู้ที ฉันไม่กลัวจะ sad ชอบที่เธอนั้นดูมีอะไรไม่ได้ง่ายแค่อยากให้เธอมาลองแชร์อะไรก็ได้ on sofa หรือว่า on bed รู้มันว่าเธอ bad เข้ามาทำให้รู้ที ฉันไม่กลัวจะ sad ชอบที่เธอนั้นดูมีอะไร
GTA all night. Lately I fall far. I know no 5 EM พอใจ but you miss it ปล่อยใจเธอมีสิทธิ์ all see you try it. No, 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 I see him dying. ฉันระวังทั้งวัน no diet like it thirsty all sick in the mind.
Be care for me I see you on the need for me.
จะทำยังไง
ให้ฉันได้กลายเป็น nobody
And taste the light
on my body body on me.
มีไรเธอดู
ได้ยินเธอน่ารักทำไงได้ใจฉันดันรักไม่ได้หมายหากว่าเธออยากแค่เจอฟ้ารู้มันว่าเธอ bad เข้ามาทำให้รู้ที ฉันไม่กลัวจะ sad ชอบที่เธอนั้นดูมีอะไรไม่ได้ง่ายแค่อยากให้เธอมาลองแชร์อะไรก็ได้ on sofa หรือว่า on bed รู้มันว่าเธอ bad เข้ามาทำให้รู้ที ฉันไม่กลัวจะ sad ชอบที่เธอนั้นดูมีอะไร
Me right inside when you cry. I just love love you for a time. All the dead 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 you make me cry. I just love all see but you make me cry. เธอมีอะไรให้ฉันสนใจ เธอมีอะไรฉันมี 6 9 I'm gonna but you make me cry.
I love you so bad เธอชอบ make me cry.
Just a minute exact you and make it right.
เธอคง wanna angry wanna do me right.
เธอ do me right. Yeah.
เธอนั้นดูมีไรใจฉันเต้นไม่ถูกเจอเธอแล้วมันหยุดสักก่อน Hey you look so cool นึกว่าลุกมาจากละ อนเล่นด้วยกันทั้งคืนมากับฉันคงไม่ได้นอน Calling you my boo call me back แค่นั้นก็พอเธอน่ารักทำให้ได้ใจฉันดันรักไม่ได้หมายหากว่าเธออยากแค่จะฟังดูมันว่าเธอ bad เข้ามาทำให้รู้ทีฉันกลัวจะแพ้ชอบที่เธอนั้นดูมีไร
ไป flashback ปุ๊บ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 
ก็ได้ I'm so far รู้ว่า on there ดูมันว่าเธอ bad เข้ามาทำให้รู้ทีฉันไม่กลัวจะแซดชอบที่เธอนั้นดูมีไร
I miss you daydream all time. I love you day all time. Do you
นะคะ อะยังไงเพื่อนๆคอมเมนต์กันหน่อย
ไปบอลก่อนเลย
ทำไมไม่โกนขนรักแร้ แต่ว่าตอนท้ายโกนอยู่โอเคเรียบเนียน
ไป
อ่ะไม่ถามก่อนชอบซีนไหน
สุดท้ายเลยจังหวะโอ้แบบ
แปลงร่างเหรอ
มีดอกมีพลัง
อ่ะไปไผ่ละว่ายังไง
ฉันรู้สึกว่ามันภาพรวมทั้งหมดอ่ะมันดีนะ มันแบบว่าการตัดการอะไร flashback กลับมาถึง story เรื่องราวต่างๆ ก็อย่างที่บอกชอบที่สุดท้ายเนาะแต่ว่าไม่เข้าใจว่าทำไมเอเลี่ยนมีหางเต่า
ตรงเลย
อะไรติดหัวอ๋อมัดผม
อ่ะพิซซ่าพิซซ่ามา
ก็ อาจจะไม่ได้ชอบซีนไหนเลยแต่ว่าชอบทั้งหมด
ถือว่าดี
คุณนาและเพิ่งรู้ว่าเอเลี่ยนเขามีขนจักรแล
อ่ะเดนิสล่าเดนิสล่าว่า
คือใน MV นี้ฉันชอบอย่างเดียวเลยชอบมุมกล้อง เก่งมาก ฉันชอบมากโอ๊ยปวดหัว
อะไรไล่จากข้างบนวานางเอก MV
รู้สึกชอบซีน
โอเคเวฟว่าไง
เอา
ถ้าฉันเหรอ
เดี๋ยวเอาละอีตัวแรก
ไม่ฉันชอบหมดเลย แต่ว่าฉันในฐานที่ส่งมาก่อน
มาแล้วมาแล้ว
กูโดนตีเยอะ คือมันจะมีช็อตหนึ่งที่มุมกล้องอ่ะดีมากแต่ว่ามันจะมีช็อตที่แบบว่า จังหวะเพลงที่แบบว่าตอนเปิดอ่ะ มันจะมีช็อตหนึ่งที่มันเงียบไปแป๊บนึงแล้วก็เสียงที่ว่าแบบเหมือนไม่ได้ตัดเสียงรบกวนออก
ใช่ใช่
มันก็จะมีแค่นั้นแหละที่นั่นแต่ที่เหลือดีหมดเลยมุมกล้องชอบ
เป็น มันเงียบไปหน่อยเหรอหรือว่าไง
มันเหมือน dead air ปะ
ลม
ไม่จะตั้งใจมันเพราะมันเป็นความมืดไงพอมันมืด
มันไม่มันเสียงมันเยอะ
แสดงว่ามันลบเสียงหน่อยไม่หมด
ใช่พอมันเข้ามาตัดมันอาจจะไม่มู
อาจจะต้อง
แต่ว่าที่เหลือดีหมดเลยฉันชอบมุมกล้องหมดเลย แล้วก็ทุกช็อตไม่มีอันไหนเหี้ยเลยดีมาก
ปังมาก
เป็นงานอ่ะ
อาเยโมแล้วเร็วๆสมาชิกแรกกันดู
ชอบ costume
ตอนเปิดล็อกเกอร์คือ
เออถือว่าจึ้งเปิดลุกมาแล้วในอาเยโมว่า
ในโมไอตัวโป๊ะ
ฉันหรอ ก็ costume เลิศ
เอ อเห็นไหมล่ะเออทุกอย่าง
คือชอบ costume จะชอบ perform
ดีนะ
อ่ะ
ทุกอย่าง
เป็นกองไม่ได้ใหญ่มากแต่ทุกอย่างมันออก perfect มาก
แต่ว่า อยากถามเรื่องราว story นี้ดีกว่า
อ่า เจ้าของมาแล้วเลย
ให้พี่ทะเลเล่าหน่อยมาความเป็นมา
อ่ะ
ก็คือ story อ่ะมันมีอยู่ว่าเป็นชายหนุ่มที่หนุ่มสองคนก็คือนายเอกอะมาสารภาพรักพระเอกภายในห้องเก็บของซึ่งภายในห้องเก็บของอ่ะมันก็มีนัยสำคัญก็คืออยากให้ความลับครั้งนี้เป็นความลับและไม่บอกใครก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่มีการเปิดเผยมันก็เลยเป็นอย่างนั้นพอสารภาพปุ๊บแล้วกลายเป็นว่านายเอกโดนปฏิเสธก็กลายว่าก็เศร้าเสียใจไปปุ๊บปุ๊บแล้วเหมือนกับว่าภายในห้องมาก็มีความลับบางอย่างก็คือตู้ล็อกเกอร์เป็นที่จองจำของหุ่นยนต์ก็คืออาชนะได้พูด
แต่ว่า
อ้าวแกเป็นหุ่นยนต์เหรอ
ก่อนว่า
ฉันคิดว่าเป็นเอเลี่ยน
ฉันไม่ฉันเป็น
หัวใจ robot
ไม่ฉันได้ reference มาจาก Terminator กับ Predator
โอ้
The Terminator กับ Predator ก็คืออยากเป็นคนเหล็กที่เป็นเอเลี่ยนใช่ไปมาจากนอกโลกอ่ะพอไปปลุกมาปุ๊บก็กลายเป็นว่าสิ่งนั้นอ่ะก็ทำหน้าที่ที่คอยบรรเทาให้วานอ่ะมีความสุขหายจากความเศร้าซึ่งซีนแรกใช่ไหมอ่ะเปิดด้วยเลย
เหมือน present ให้ฟังหรอ เออ เอออีดอก present อะ
อ่ะ ซีนแรกก็คือมันจะเป็นซีนต้นไม้พอ
ก็
ถ้าเกิดเราพูดถึงว่าความเครียดปุ๊บคนเราจะนึกถึงอย่างแรกเคยไม่ใช่คนแรกเสมอไปอย่างแรกที่คนจะนึกถึงคือธรรมชาติฉันก็เลือกที่จะให้
สีเขียวมันสบายตา
เริ่มมันสบายตาฉันเลยเลือกที่จะให้ซีนแรกอ่ะเป็นธรรมชาติซีนที่สองเป็นสีทองเพราะว่าเวลาเราเศร้าเราใช้ทองเราใช้เงินทองในการแก้ปัญหาคือใช้เงินในการซื้อความสุขให้ตัวเองอย่างที่สามคือการนอนแล้วก็ฟังเพลงใช่ก็เป็นการนอนเพื่อทำให้ตัวเองผ่อนคลาย
เออเออเออ
พอมาซีนที่ต่อจากปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลังจากนี้เป็นซีนที่เดินออกมาเหมือนกับเป็นการเปิดโลกและใช้ชีวิตตัวเองอย่างจริงๆแล้วแบบว่าเราเริ่ม move on ได้แล้วว่า เราผิดหวังก็จริงแต่เราต้อง move on แล้วต้องเดินหน้าต่อไปถึงแม้ความสัมพันธ์มันจะแบบเป็นอะไรยังไงเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปพอซีนต่อมาเป็นซีนเต้นซีนเต้นมีความหมายก็คือฉันอยากให้มันหนึ่งว่ามันคือความลื่นไหลและมันคือความแบบอิสระของตัวเองที่ว่าในเมื่อเราหลุดจากพัฒนาการที่มันไม่ชัดเจนแล้วกลายเป็นว่าเราเป็นอิสระที่เราจะสามารถคุยกับใครก็ได้ทำอะไรก็ได้ก็กลายเป็นการเต้นที่มีความอิสระมากขึ้นแล้วก็เสริมใส่รองเท้าส้นสูงเต้นเพราะว่าอยากให้สื่อถึงว่าไม่ใช่เพียงผู้ชายหรือว่า LGBT ที่สามารถอกหักได้ผู้หญิงก็อกหักได้แล้วก็อยู่ในสถานะนี้ได้เหมือนกันทุกๆเพศทุกๆวัย แล้วพอซีนอันนี้ซีนนี้คือการ celebrate ให้กับว่าตอนนี้ฉันมีอิสระแล้วฉัน move on แล้วจากทุกอย่างฉันไม่ต้องแคร์ใครแล้วตอนนี้ฉันมีความสุขมากๆกับการที่ฉันเป็นแบบนี้ฉันมีความสุขแบบนี้ส่วนซีนที่เป็นจูนกันเป็นการเหมือนกับว่าตัวฉันอะคือเป็นตัวแทนของความรู้สึกของวานแล้ววานก็คือตัวของมันเองเป็นการจูนเข้าหากันว่าจูนตัวเองกับความรู้สึกตัวเองว่า
จริงๆก็คือ หวาน
เราจูนเข้าหากันแล้วเรียบร้อยเราต้องเข้มแข็งกับความสัมพันธ์
จริงๆแล้วหล่อนคือคนเดียวกันด้วยซ้ำ
ใช่แล้วคือคนเดียวกันก็คือเป็นการจูนว่าโอเคเราต้องเข้มแข็งต่อไปนี้เป็นคนที่เด็ดขาดต่อความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ที่เข้ามาพอซีนสุดท้ายที่เป็นซีนแปลงร่างหุ่นยนต์ ที่เป็นแปลงร่างหุ่นยนต์เป็นการสื่อถึงว่า จำได้ไหมต้น MV มันจะเป็นวิกเขียว มันจะเป็นวิกสีเขียวแล้วก็จะเป็น costume ที่ไม่ได้เวอร์แบบไปข้างหนึ่งก็เหมือนกับว่าเราสูญเสียการเป็นตัวเองไปอ่ะ
costume ที่ไม่ได้เวอร์
เราสูญเสียตัวเองไปหนึ่งส่วนก็คือ 50% เพื่อที่จะได้อยู่กับคนที่เราชอบเรารัก
เออ
และวิกสีเขียวก็สื่อถึงความปลอดภัยและความแบบ
ดีเนาะ
ใจสงบ พอเป็นสีแดงก็เหมือนว่าเราเข้มแข็งและเราเด็ดขาดแล้วกลายเป็นแบบ top form 100%เหมือนเดิมแล้ว แล้วซีนโตโต้ที่เข้ามาแล้วฆ่าโตโต้ก็เป็นสื่อถึงว่า เป็นการจบความสัมพันธ์นี้อย่างสมบูรณ์แบบ
อ้าวมากมาก
ฉันมีซีน
คือชีมีแบบว่าสัญญาทุกฉากเลย
ใช่ อันนี้ก็มี อันนี้อุ้ยมีสัญญาทุกฉากจริง มีทุกฉากจริง ขอกอเลย มีทุกฉากจริง ๆ อันเนี้ย
จริงดาวปะ
อ่ะต้นไม้ไม่มีอะไร อันนี้ไม่มีอ่ะแต่อันเนี้ยมีจะเห็นว่ามีเล่นกับพระจันทร์ พระจันทร์ก็คือเหมือนกับเป็นจิตวิญญาณของตัวเองว่า เรานอนหลับไปแล้วเราก็ไปนึกอยู่ในจิตวิญญาณตัวเองว่าโอเค ฉันต้อง move on ฉันต้องมีความสุขนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
มันลึก
ใช่ฉันกูอุ้ยกูมี story หมดเลยทุกอย่างเลยซีนเต้นก็มีนี่ ตรงนี้มีหมดเลย
แต่ว่ามุมกล้องเยอะอ่ะดีมากจริงๆอ่ะ คือการที่แบบทำเยอะมุมกล้อง
ฟังนะ ให้ดูเลย
นะเทคเดียวผ่านเลย
นี่ถ่าย take เดียวผ่านหมดเลย ดู ตรงเนี้ย take เดียวผ่าน take เดียวผ่าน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 หมดเลยไม่ถ่ายหลาย take ไม่ถ่ายหลาย
ใหญ่ดูซีนนี้
take เลย
แลกด้วยหัวใจ
ไม่ถ่ายอะไรเธอด้วย
เนี่ย
ให้ด้วยทางกาย
แต่หลายคลิปมากเลยอ่ะ
ไม่ มันเนี่ยอันเนี้ย take เดียวจริง ๆ เห็นไหม take เดียว
อ๋อวิกสี
take เดียว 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 take เดียว
แล้วทำไมในคลิปไม่เป็นสีนี้วะสีเขียว
สีเขียว
มา
เขียวนะนี่ไง
จริงเหรอดูไม่ออกเป็นสีเขียว
เขียว
ใช
เขียวเห็นอ่ยู่
แต่ว่าการที่มีมุมกล้องหลายมุมอ่ะคือดีมากจริงๆแบบว่า
มันดูไม่น่าเบื่อ
อืม
ฉันเองยังอยากทำเลยแต่ว่ามันทำไม่ได้
ทำห้ามุมอ่ะต่อซีนซีนหนึ่งอ่ะ
ใช่
และ lip sync เหมือนเดิม
แล้วฟังนะ แล้วซีนที่ยังถ่ายอีเนี่ยพรุ่งเนี้ย ซีนเดียวลงยิมอ่ะ11มุม
ของไม่ของฉัน13มุมโรงยิม
เออ 13มุมลงยิม
ลงยิ้มถ่ายตรงไหนอ่ะ
ก็ลงยิมเลย
ก็โรงยิมตรงกลางโรงยิมเลย
ชีปิดลงยิมเลย
ท่อนนี้นี่ไง
ถ่าย
miss you ตลอดเวลา
จ่ายเหรอ
ขอ
ใช่ฉันขอสถานที่หมดแล้วดาดฟ้าทำอะไร
เฮ้ย spoil ปะว้าย อ่ะว่าเจอกันคลิปเสร็จของเยฟุกนะคะ แต่ก็อันนี้เป็นผลงานของทะเลก็อยากให้ทุกคนชื่นชมเพราะว่าเราเป็นเกย์ที่ชอบแต่งหญิง
ปังมาก
แต่สุดท้ายเราก็คือเกย์เหมือนเดิม
คำถามเลยนะ
กระเทย
แม่หนู
ทำไมไม่ใส่เครดิต
เดี๋ยวค่อยไปโลโลใส่ได้เออบ๊ายบายจ้า